เจ็ดหกหนึ่งน้อง สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
เออเน้นเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็ล่างสี่ศูนย์ได้แค่นี้ไหม
บอล้างจุลគ្នាเออกินมาอันนี่นะបង
ลายจุดเนี่ยไอ้
อันนี้นะซีซูนี่นะอันนะបង
เออตีสี่ศูนย์เท่า
នោះហើយថាចោះហើយ
เจ็ดหกหนึ่งอันอ่ะ
មិនទិនដេងក៏ទៅដេង មកនោះ
สวัสดีครับ นะครับวันนี้นะครับก็พาท่านมานะครับที่ นะครับช่องคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับก็จะพาท่านมาดูนะเลขลุงนิรนามนะครับล่าสุด นะครับลุงได้โทรมานะบอกหวยนะครับเพื่อน ประมาณนะครับสิบเอ็ดโมงนะห้าสิบนาทีนะครับ บอกเสร็จแล้วก็นะครับทำคลิปนะฮะลุงเน้นมานะให้ลงคลิปด่วนนะครับด่วนจีเลยนะครับเพื่อน นะครับซึ่งเป็นเลขด่วนที่ลุงนะได้มานะครับ ลุงบอกมาว่าไม่ต้องถามเขาว่าเลขนี้มาจากที่ใดนะครับมาจากหนใดนะครับ ให้ซื้ออย่างเดียวนะครับซื้อนะฮะซื้อได้ซื้อเลยนะครับคือ นะเลขด่วนที่ลุงได้มานะครับ เลขด่วนนะครับลุงนิรนามนะครับงวดหนึ่งพยนะครับหกสี่ เจ็ดหกหนึ่งนะแล้วก็สองหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้เน้นล่างล่างสี่ศูนย์นะครับ อันนี้เป็นนะเลขวงในที่ลุงได้มานะครับก็จะเป็นนะตรงกับเลขที่ลุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขคำนวณลุงนะครับที่เราเคยลงมาเมื่อต้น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 เดือนนะครับก็จะตรงกับเลขวงในนะที่ นะครับลุงได้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขล่าสุดนะครับ นะ เอฟ ซี นะครับทุกท่านลุงนะบอกว่า ซื้อได้ซื้อเลยนะครับ งวดนี้ ครับก็เป็นนะครับ ที่เราได้บอก นะครับ เอฟ ซี ให้ลุงทุกท่านแล้วนะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นเลขด่วนที่ลุง โทรมานะครับล่าสุด เจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งศูนย์นะครับ งวดนี้นะล่างสี่สี่ศูนย์นะครับ นะครับซื้อได้ซื้อเลยนะครับ เอฟ ซี ลุงโทรมาบอกว่าซื้อได้ซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องถามนะว่าเลขมาได้มาจากที่ไหนนะครับลุงบอกว่าให้ให้ซื้ออย่างเดียวนะครับ นะครับงวดนี้นะยังไงก็นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ลุงทุกท่านนะครับ มีนะโชคดีนะครับ โชคดีได้หวยได้รางวัลนะครับท่านใดนะที่ นะครับ ประสงค์อะไรก็ต้องการถูกหวยก็ขอให้ถูกหวยนะครับวันนี้ยังไงก็นะครับฝากกด ไลค์กดติดตามนะช่องคนทำอ้อยนะฮะ ว่าคลิปหน้าเราจะหาคลิปมา ให้ท่านได้ชมอีกขอบคุณมากครับ